อันนี้ก็จะเป็นแบบทดสอบก่อนเรียนของเราก่อนที่เราจะทำกิจกรรม เด็กๆสังเกตไหมคะว่า ในแผ่นชาร์ตที่พี่บีมเตรียมมาเนี่ย มันมีรูปอะไรบ้างไหนใครรู้บ้างตอบทีสิ
รูปวงกลม
รูปวงกลมค่ะ ขอบคุณน้องพุทธค่ะ รูปอะไรอีกคะเด็กๆรูปสี่เหลี่ยมค่ะ
รูปสี่เหลี่ยม
ขอบคุณใบบัวค่ะ รูปอะไรอีกคะไหนไหนสังเกตดูช่วยกันสิ
รูปสามเหลี่ยม
รูปสามเหลี่ยม ขอบคุณน้องพุทธค่ะปรบมือตัวเองหน่อย ปรบมือ วันนี้พี่บีมก็จะให้เด็กมาจำแนกรูป สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม แล้วก็วงกลม เด็กๆพร้อมไหมคะ
ฉุน ฉิว หอม หอม
กินไปยังไงคะ
กลิ่นเหมือนสบู่เลยค่ะ นิ่ม
นิ่ม
ฟูฟู
มีอะไรอีกไหมเจออะไรอีกไหม วงกลม สวัสดีวันนี้พบกัน
นี้พบกัน เธอ
สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอ
ลา
ลาลาโอลาลาโอลาลา
ลา
โอลาลาโอลาลาโอลา
ครับ
วันนี้พี่บีมก็จะพาเด็กมาอ่านคำคล้องจองสัตว์บกสัตว์น้ำกัน ให้พี่บีมอ่านแล้วเด็กๆอ่านตามไปพร้อมๆกันนะคะ ให้เด็กๆโอเคแล้วปรบมือ5 ครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
1 2 3 4 5ปรบให้ดังกว่านี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปรบใหม่อีกที
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปรบให้ดีกว่าเดิม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มือไว้ที่ตักอ่านตามพี่บีมนะคะคำคล้องจอง
คำคล้องจอง
สัตว์บกสัตว์น้ำ
สัตว์บก
สัตว์น้ำ
สัตว์น้ำ
และสัตว์บก
และสัตว์บก
สัตว์น้ำคือ
สัตว์น้ำคือ
ปลาปูกุ้งหอย
ปลาปูกุ้งหอย
มีเต่าจระเข้
มีเต่าจระเข้
เป็นสัตว์น้ำทะเล
เป็นสัตว์น้ำทะเล
น้ำจืดก็มี
น้ำจืดก็มี
เสือเก้งกวาง
เสือเก้งกวาง
ลิงค่างบ่างชะนี
ลิงค่างบ่างชะนี
แมวหมาหมี
แมวหมาหมี
เป็นสัตว์บกเอ่ย
เป็นสัตว์บกเอ่ย
จากที่เด็กได้อ่านคำคล้องจองมาเมื่อสักครู่นี้ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัตว์บกคืออะไร มีอะไรบ้างเป็นสัตว์บก
แม
มีแมว
วยีราฟ
มีเสือ มีอะไรอีกคะ
ม้าลาย
ม้าลา
แล้วก็ลิง
ย แล้วก็ลิง แล้วสัตว์น้ำล่ะคะเด็กๆ
ปลา
มีปลา
ปลาก็เต่า
มีเต่า
แล้วก็โลมา
มีโลมาด้วย
แล้วก็ ปลา
มีปลา
แล้วก็มี
วันนี้พี่บีมก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำก็คือการจำแนกสัตว์บกและสัตว์น้ำ เด็กๆพร้อมที่จะทำหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ขอแนะนำตัวและกิจกรรมของเราในวันนี้ก็คือ การจำแนกสัตว์บกสัตว์น้ำพี่บีมจะให้เด็กออกมาจำแนกสัตว์บกและสัตว์น้ำนะคะ แต่ก่อนอื่นขอตัวแทนเด็กเก่งหนึ่งคน ออกมาทำกิจกรรมให้บีม ใครจะมาทำเอ่ย เอามือไว้ที่หู ใครยกเร็วสุดจะให้ออกมา ฟังสัญญาณนะ จับหูไว้นะ 1 2 3 ยกมือ ใบบัวยกก่อนที่เหลือมือวางไว้ขอเชิญน้องใบบัวค่ะ ยืนขึ้นมาค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้จำแนกประเภทของสัตว์บกแล้วก็สัตว์น้ำไปแล้ว ก็คือเด็กๆมาล้วงลงในกล่องปริศนาว่าในกล่องของเรามีสัตว์อะไรบ้างใช่ไหมคะ งั้นพี่วินจะถามว่าสัตว์บกที่เด็กๆติดไปนั้นมีตัวอะไรบ้าง
มีกระต่า
มีกระต่ายมีอะไรอีกคะเด็ก
ย แล้วก็ช้างแล้ว
ๆมีช้าง มีอะไรอีกคะ
ก็เสือแล้วก็ลิง
มีแล้วก็ลิ มครบหรือยังไหนสังเกตดูดีๆซิเหลืออะไรไหม
วัว
เหลือวัว งั้นเรามาดูสัตว์น้ำกันดีกว่า สัตว์น้ำที่เด็กๆติดไปมีอะไรบ้างเอ่ย
ปลาหมึ
มีปลาหมึก
ก เต่า
มีเต่า ม้าน้ำ
แล้วก็มีดาว
แล้วก็มีดาว
แล้วก็มีปลาวา
มีปลาวาฬด้วย
ฬ เต่า
วันนี้เด็กๆทำกิจกรรมแล้วเด็กๆสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุก แล้วก็เด็กๆได้รู้ว่าสัตว์บกคืออะไร สัตว์น้ำมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ ใช่แล้ว วันนี้พี่บีมก็ขอบคุณเด็กๆทุกคนมากๆนะคะ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลย ขอบคุณค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ วันนี้นะคะพี่อายมีกิจกรรมการจำแนกรูปร่างรูปทรงมาให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำกิจกรรมนั้น พี่อายมีคำคล้องจองเกี่ยวกับรูปร่างรูปทรงต่างๆนะคะมาให้เด็กๆได้ลองอ่านกันนะคะ ให้เด็กๆอ่านตามพี่อายนะคะ คำคล้องจอง
คำคล้องจอง
ผลไม้
ผลไม้
ผลไม้ของไทย
ผลไม้ของไทย
ใครใครก็ชอบ
ใครใครก็ชอบ
ทั้งหวานทั้งกรอบ
ทั้งหวานทั้งกรอบ
ควรมอบแก่กัน
ควรมอบแก่กัน
รูปทรงหลากสี
รูปทรงหลากสี
กลมลีหลายพัน
ธงลีหลายพัน
เขียวเหลืองแดงนั้น
เขียวเหลืองแดงนั้น
สุขใจกันเอ่ย
ถูกใจกันเอ่ย
จากคำคล้องจองที่เด็กๆได้อ่านไปเมื่อกี้ เด็กๆช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่า มีรูปร่างรูปทรงอะไรบ้างคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะในคำคล้องจองของเรา มีรูปร่างรูปทรงอะไรบ้างคะ มีอะไรเอ่ย
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม
วงกล
วงกลมมีสีอะไรบ้างคะ
มี
มีสี
เ
เขียว
สีแดง
สีแดง
สีเหลือง
เด็กๆเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย ให้เด็กๆจำแนกลักษณะต่างๆของผลไม้นะคะ แต่เอ๊ะ อะไรเอ่ยอยู่ในกล่องปริศนาของเราจะมีอะไรบ้างเรามาดูพร้อมกันนะคะ ว้าวอะไรคะ
ส้ม
วางไว้ก่อนนะคะ อะไรเอ่ย
ชมพู่
ชมพู่ ต่อไปอะไรเอ่ย
แก้วมังกร
แก้ มังกรสุดท้ายแล้วนะ อะไรเอ่ย
สับปะร
สับปะรดนะคะพี่อายจะให้เด็กๆสังเกตลักษณะต่างๆของผลไม้นะคะเด็กๆสังเกตดูค่ะว่าส้มมีลักษณะอย่างไรคะ
ด วงกลม
วงกลมชมพู่
ชมพู
สามเหล
เหลี่ยม
ี่ยมเก่งมากเลยค่ะแก้วมังก
วงร
ร วงลีีสับปะรด
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมเด็กๆเก่งมากเลยค่ะปรบมือตัวเองหน่อยต่อไปนะคะพี่อายก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นนะคะเกมของพี่อายมีชื่อว่าเกมการ์ดสวิงจำแนกลักษณะต่างๆเด็กๆคะ
ของผลไม้
เด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างเอ่ย
มังคุ
มังคุด
ด
ส้ม
ส้มโอ
ส้มโอ เด็กๆอยากเล่นเกมหรือยังคะ
อยากเล่นแล้ว
อยากเล่นแล้วเอามือวางไว้ที่หัว ช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆเอามือวางไว้ที่ไหล่ช่างไฉไลไฉไลจริงๆเอามือวางไว้ที่ตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆเมื่อเด็กๆพร้อมแล้วต่อไปพี่อายจะให้เด็กๆได้เล่นเกมกันนะคะ เราเล่นเกมไปเมื่อกี้เด็กๆรู้สึกอย่างไรคะ
สนุกค่ะ
เอ๊ะ และผลไม้อะไรเอ่ยที่มีลักษณะทรงกลม มีส้ม
ส้ม มังคุด
มังคุด
ส้มโอ
แล้วก็มีส้มโอเด็กๆเก่งมากเลยค่ะและที่มีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมคะเด็กๆมีอะไรเอ่ยมีอะไรบ้างคะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ลูกแพร
ลูกแพร แล้วก็อะไรอีกนะ
ชมพู่
ชมพู่เด็กๆเก่งมากเลยตบมือตัวเองหน่อยค่ะ สำหรับกิจกรรมการจำแนกรูปร่างรูปทรงวันนี้นะคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะพี่อายนะคะขอขอบคุณเด็กๆทุกคนที่น่ารักและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะขอบคุณค่ะ
มันกินแบบส้ม ฟูฟูนิ่มๆ
นิ่มๆ
ฟูฟูนิ่ม
มีอะไรอีกไหมเจออะไรอีกไหม
ๆวงกลม
วงกลม